สวัสดีนะครับ พบกับช่างสาครไฟฟ้ารถยนต์ศรีสะเกษ วันนี้ได้มาแก้ไขอาการ ติดสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วเร่งไม่ขึ้น ของ Toyota Tiger D โฟร์ ดี นะครับ ก่อนจะรับชมกดติดตามกดถูกใจในช่องไฟฟ้ารถยนต์ศรีสะเกษเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เราไปรับชมกันเลยครับ ลองสตาร์ทเครื่องดู ไฟลุกเครื่องโชว์ ก็ต้องทำการสแกนดูว่าเป็นกับจุดไหน ในเครื่องสแกนบอกว่า motor ปีกผีเสื้อ ก็คือวงจร motor ปีกผีเสื้อ หรือสายไฟออกมา สายไฟขาดในจุดนี้ อายุการใช้งานของรถหลายปี สายไฟชอบจะขาดในจุดนี้นะครับสำหรับ Tiger D โฟร์ ดี ก็ทำการซ่อมแซมสายไฟ แล้วก็ลบโค้ด ติดเครื่องขึ้น ไฟลุกเครื่องดับไปแล้วทำการสแกนดูว่ามีโค้ดค้างอยู่หรือเปล่า ไม่มีโค้ดค้างนะครับ แต่คันเร่งเร่งได้ปกติ ขอบคุณครับ